เราคนไทยทั้งประเทศไม่เชื่อว่าจะเป็นท่านบิ๊กคนนี้ ที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคและจะขึ้นมาเป็นนายกคนต่อไป พรรคใหม่ของก้าวไกลคือพรรคก้าวต่อไปนะทุกคน นักการเมืองเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนไม่เห็นประชาชนจริงหรือไม่ จะเลือกกันทั้งประเทศอีกสามปีเจอกัน การเมืองไทยทำให้เมืองไทยคนไทยถดถอย หลังหมดหวังสิ้นหวังละหลังมาก ครั้งแล้วครั้งเล่าประชาชนเศร้าใจจริงๆ เตรียมตัวให้พร้อมถ้าพิธาอีกสองปีกว่าๆพรรคของคุณจะมีคะแนนถล่มทลายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือการพัฒนา ต่อไปในวันข้างหน้าพรรคของคุณจะเป็นผู้นำของแนวหน้าในวันข้างหน้าต่อไป ก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จทุกอย่างมันจะต้องมีอุปสรรคขวากหนามมันคือสิ่งที่ยอดเยี่ยม ทุกคนมีความกล้าหาญมากถึงจะเปลี่ยนเป็นพรรคไหนคุณก็ชนะท่านพิธาสิ่งไม่ดีที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ความดีที่ยิ่งใหญ่จะตามมาทีหลังเป็นสิ่งที่ดีมากที่ยุบพรรคก้าวไกล เพราะต่อไปประชาชนจะได้ตาสว่าง เตรียมความพร้อมพรรคของคุณของคนจะเป็นนายกคนต่อไปของประเทศไทย ประเทศไทยในเวลานี้สูญเสียสิ่งดีๆไปแล้ว โดยกลุ่มซอกกร่อน ไม่ใช่พรรคก้าวไกลนะพรรคก้าวไกลมีแต่คนหนุ่มสาว ที่มีฝีมือมีอุดมการณ์มีความซื่อตรง และมีหัวใจที่กล้าซึ่งไม่มีใน พรรคอื่นนักรบก็เป็นเช่นนี้แหละ ต้องเจ็บต้องตายมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติธรรมดาของนักสู้ทั่วโลกก็เป็นเช่นนี้ การทำงานของพรรคก้าวไกลที่ผ่านมา ทั้งในและนอกสภาแน่นอน ชัดเจน แต่ก็ถูกกระทำถูกซอกกร่อน จากหลายๆเส้นทางแต่พวกเขาคนหนุ่มสาวพรรคนี้ก็สู้ไม่ยอมถอย กับความอธรรมของกลุ่มซอกกร่อนลูกหลานหนุ่มสาวก้าวไกล ล้มแล้วลุกขึ้นเดินใหม่และลูกหลานอย่าล้มแล้ว ล้มเลยนี่แหละที่จะทำให้ไทยอยู่ได้ในเวทีโลก แพ้วันนี้จะเป็นบทเรียนให้แข็งแกร่ง เดินสะดุดล้มต้องลุกเดินต่อไป ควรถนอมคำพูดและเก็บความรู้สึกใช้คำพูดให้เหมาะสมในสาธารณะดีกว่า ประชาชนทั่วไปต่างร้องห่มร้องไห้เสียใจในความที่อยากได้นายกพิธาจากนี้สืบไปเบื้องหน้าอีกสิบปี ยังไงประชาชนก็ยังศรัทธาพรรคก้าวไกลพร้อมไปอยู่บ้านหลังใหม่ด้วยอยู่แล้ว กลุ่มนายทุนรายใหญ่จะต้องคำนึงถึงและเกื้อหนุนประชาชน ด้วยเพื่อความอยู่รอดไปด้วยกัน มิใช่ให้ชาติอื่นมาแย่งการทำมาหากินของคนไทย เราเสียเวลามาหลายปีไม่ปกติเมื่อไหร่ จะปกติเสียที่เราถอยหลังมาสิบกว่าปีเสียดายประเทศไทย ภูมิทัศน์ดีสวยงามที่สุดในโลกมีการเมือง ไม่ปกติเราด้วยถอยหลังไม่ทันโลกต้องมาลำบาก ยาเต็มบ้านผู้ร้ายเต็มเมืองทีนำไม่เคยมีมาก่อนที่มีการเมืองไม่ปกติ จากก้าวไกลเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ ตามกาให้และเป็นกำลังใจ มันก็เหมือนนิทานหมาป่ากับลูกแกะในกรณีคนมีอำนาจตัดสินยังไงก็จะกินลูกแกะ แต่นิทานเรื่องนี้ยังดีกว่าลูกแกะยังมีเวลาโต้ตอบแต่ศาลดัน ไม่ให้โอกาสโต้แย้งนี่คือเงื่อนไขเพิ่มความขัดแย้ง ปัญหาสังคมนี้จะขยายวงขึ้นคนแก่ๆทั้งหลายได้สร้างเงื่อนไขเหล่านี้ลูกหลานพวกคุณได้รับผลด้วยหรือไม่ คนเลี้ยงแกะมากกว่าเห็นผลทำตัวเองถ้าจะไม่ใช่เรื่องนี้จะยุบคงไม่ต้องขึ้นศาลให้เสียเวลา ยุบอีกปีละครั้งตราบที่ศาลยังมีชีวิตอยู่ตั้งใหม่ ให้ยุบจนกว่ามันจะถึงวันนั้น ประชาชนกว่าจะหาเงินจ่ายค่าภาษีแต่ละบาทเนี่ยยากมากกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ช่วยใช้ภาษีของเราแต่ละบาทให้มันคุ้มค่าหน่อยได้ไหม เชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่จะเลือกพรรคที่ไม่ซื้อเสียงคือพรรคก้าวไกลตอนนี้ไปลงเลือกตั้งนายกให้ถล่มทลายไปเลยสู้ๆไปด้วยกัน ยุบแล้วยุบอีกไม่ยอมให้โอกาสให้คนรุ่นใหม่ บริหารประเทศเลยผิดลงโทษแค่ห้าปีก็นานเหมือนกัน แต่นี้เล่นสิบปีแล้วเป็นคนเก่าแก่บริหารก็เหมือนเดิมประเทศไทยไม่ไปไหน หยุดอยู่กับที่แถมถอยหลังไปเรื่อยๆคนแก่ไม่กี่ปีก็หมดแล้ว การยุบพรรคก้าวไกลนับแอต่อวันนี้ไปบาดแผลอันราวลึกจะไม่มีวันสมานแผลแห่งประวัติศาสตร์การเมืองอนาคตน่าเป็นห่วงนะ บอกก้าวไกลต้องทบทวนตัวเองใหม่ เพื่อให้อยู่ในระบอบพรรคที่อยู่ได้มันมีเต็มไปหมด ถ้าจะต้องเปลี่ยนตัวเองขนาดนั้น ก็ไม่ต้องตั้งพรรคการเมือง จะไปรวมกับที่เหลือก็ได้หรือไม่ เปิดบ้านใหม่ของก้าวไกลคนไทยทุกคนจะสมัครสมาชิกตลอดชีพทันทีเชื่อเถอะ ฟังแล้วก็เห็นใจและเข้าใจการเมืองไทยที่กำลังสร้างการเปลี่ยนแปลง มีการแตกแยกกันหลายส่วน เพราะผู้ใหญ่และนายทุนพรรคทำแบบนี้ ถึงเวลาที่พรรคการเมืองทุกพรรคต้องหันมาแสวงหาจุดร่วมกัน นอกเหนือไปจากการแข่งขันกันอย่างไม่ลืมหูลืมตาพยายามทุกวิถีทาง เพื่อเอาชนะคานซึ่งกันและกันพรรคการเมืองต้องทำงานร่วมกันใกล้ชิดมากขึ้น ถ้าพรรคการเมืองยังคงชิงดีชิงเด่นคอยแต่จะหาทางทำลายพรรคคู่แข่งซ้ำเติมเมื่ออีกฝ่ายพลาดพลั้ง การกระทำอย่างนี้จะเข้าทางผู้มีบารมี ซึ่งทำให้พรรคการเมืองทุกพรรคอ่อนแอลงเรื่อยๆ การเมืองของประเทศไทยก็จะย่ำอยู่กับที่อย่างที่เป็นมาเป็นอยู่และจะเป็นไป ยังมีความหวังที่คนภาคใต้ตาสว่างหันมาเลือกพรรคก้าวไกลมากขึ้น ก็หวังว่าเลือกตั้งครั้งหน้าคนใต้จะเทคะแนนให้อีกครั้งนะ ประชาชนจะเอ เป็นใหญ่ในแผ่นดินตั้งแต่หมู่บ้านไปจนถึงประเทศต้องมีจำนวนประชากรกี่คนถึงจะตั้งหมู่บ้าน มีประชากรกี่คนถึงจะเป็นตำบลมีประชากรกี่คน ถึงจะเป็นอำเภอและมีประชากรกี่คนถึงจะเป็นจังหวัด มติต่างๆจะต้องเอาเสียงส่วนใหญ่เป็นที่ตั้งเป็นบทสรุป นักการเมืองทุกพรรคยุคใหม่ต้องแก้ไขปัญหาประชาชนเรื่องที่หนึ่งปัญหาราคาพืชผลการเกษตร สอง ปัญหาไฟฟ้าน้ำมันให้ราคาที่ประชาชนรับได้ สาม การปราศัยต้องพูดสิ่งที่ทำได้ไม่ผิดกฎหมายและอัดวิดีโอไว้ดูตอนหลังว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า ต้องมีนักกฎหมายที่เก่งที่แปลคำพูดที่ปราศัยให้อยู่ในกรอบกฎหมายถึงจะเดินหน้าได้ และไม่เสียเวลามาทะเลาะกันภายหลัง ซึ่งปัญหานี้ประชาชนเบื่อหน่ายนักการเมืองถึงร้อยละแปดสิบ ต้องไปสุ่มสัมภาษณ์เกษตรกรดูสายชนบท ถ้าแก้ปัญหาเกษตรได้จะครองใจประชาชนได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าพรรคไหนทำได้จะชนะเลิกตั้งทุกครั้งและจะครองใจประชาชนได้ตลอดไปทุกสนามเลือกตั้ง แล้วเศรษฐกิจจะดีทันตาเห็น เพราะเกษตรกรมีเงินจ่ายเป็นประชาชนกลุ่มใหญ่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ พรรคการเมืองไหนทำได้ก็จะครองใจประชาชนตลอดไปเลยเชื่อสิ ประเทศจะไปข้างหน้าได้อย่างไรในเมื่อคนกลุ่มหนึ่งรั้งยังไม่ยอมให้เปลี่ยน ประเทศไม่เคยเป็นประชาธิปไตยแค่หลอกคนไทยออกไปเลือกตั้งเพื่อบอกชาวโลกว่าเป็นประเทศไทยไม่เคยมีความยุติธรรม จนวันนี้มันชัดเจนแต่คนไทยเชื่อว่ามันเปลี่ยนได้ประชาชนจะมีชีวิตอยู่เพื่อรอวันนั้นวันที่คนดีจะชนะ ประชาชนต้องตามให้ทันนักการเมืองให้แตกฉานก่อนจะเข้าใจว่าทำไมทั้งทั้งที่เป็นประเทศประชาธิปไตย แต่ยังไม่หลุดพ้นจากกติกาที่ย้อนแย้งบิดเบือนสักทีเพราะดุลอำนาจของทุนนิยมไง แล้วใครละที่เป็นมหาอำนาจทุนใหญ่ในไทยเขาเกี่ยวข้องในด้านผลประโยชน์กับใครกัน เพราะประชาชนฉลาดขึ้นหูตากว้างขึ้นเห็นอะไรดีอะไรไม่ดีดังนั้นการเมืองสมัยใหม่เป็นการเมืองเปิดเผย และตรวจสอบอย่างเข้มข้นการเมืองจะเริ่มดีขึ้นนักการเมืองไม่ดีจะหมดไปจะเหลือแต่นักการเมืองที่มีความสามารถที่ดี แต่มีการซื้อขายงูเห่าถ้าได้ราคาแพงๆก็ขายไปเลยเอาเงินไว้ก่อนแต่จงจำไว้อย่าง คนที่ขายและชื้องูเห่าจะไม่ได้เกิดทางการเมืองอีกต่อไปเลิกเล่นการเมืองไปเลยสามารถเอาเงินนี้ไปตั้งตัวได้เลยเพราะมันเยอะ ถ้าใส่ใจประชาชนจริงก็ต้องเลือกตั้งใหม่เพราะพรรคนี้ได้คะแนนตามระบอบประชาธิปไตยอันดับหนึ่ง ยุบเท่ากับตัดสิทธิประชาชนใช้งบประมาณภาษีเลือกตั้งมาการคานอำนาจก็ขาดฝ่า ยนิติบัญญัติไป ทำให้ไม่มีการคัดค้านการใช้งบประมาณหรือการแก้ปัญหาให้ประชาชน ประเทศนี้ใครอยากมาสมัครก็มาสมัครได้ประสบการณ์ไม่ต้องมีมันหรอกขอแค่พูดเก่งๆก็พอ ประชาชนเลือกเข้าไปในสภาไปบริหารประเทศมาดูต่างจังหวัดแต่ละคนจบอะไรมา ลองไปดูการคัดเลือกคนของต่างประเทศดูสิ เขาสู้กันหาเสียงสุดมากคนหนึ่งไปดีนักลงทุนเข้ามาประเทศสามแสนล้านล้าน อีกคนดีลกับประเทศนั้นทำสัญญาการแก้ปัญหาบ้านเมืองของเขามามากมายตั้งแต่ระดับเล็ก กลางมามณฑลใหญ่มาระดับประเทศถ้าประเทศ เราเลือกคนเก่งๆแบบนั้นมาให้ประชาชน เลือกเข้าไปในสภาไปบริหารประเทศได้ประเทศเราเจริญไปนานแล้ว นี่แหละความล้าหลังของประเทศไทย เลือกตั้งครั้งหน้าหากมีขอให้ได้สามร้อยห้าสิบเสียงขึ้นแล้วดำเนินนโยบายเพื่อประชาชนจริงๆแต่ชนชั้นนำชนชั้นปกครองจะมีท่าทีอย่างอย่างไรกลัวอย่างเดียวพอพรรคใหม่ที่จะจัดตั้งขึ้น ได้เสียงข้างมากในสภาพวกเขาจะไม่ยอมรับเมื่อถึงเวลานั้นมาถึงประชาชนจะไม่ยอมจริงๆประชาชนคนไทยสนับสนุนพรรคก้าวไกลไม่ว่าต่อไปคุณก้าวอย่างไรคนไทยก็จะก้าวไปกับคุณ คนไทยจะไม่ประท้วงการทำงานของศาลท่านจนกว่าเราจะเลือกตั้งใหม่ และจะเป็นรัฐบาลบานพรรคเดียวในสมัยแรกหวังว่าศาลนักการเมือง สมาชิกวุฒิสภาสภาโปรดเคารพสิทธิและเสียงของประชาชนบ้างนะ เนื่องจากเป็นพรรคคนรุ่นใหม่ๆอูยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีพออยู่ครบ สี่ ปีจำเป็นต้องยุบพรรคเพื่อปลดระวางผู้บริหารที่เป็นคนอายุเกิน สี่สิบห้า ออก เพราะไม่ยุบผู้บริหารจะรากงอกอยู่จนอาย อุแปดสิบ ปีตัวถ่วงพรรคพออายุเกินต้องยุบใหม่ พิธาและทีมงานอายุเกินต้องยุบพรรคก้าวไกลนำคนรุ่นใหม่มาแทนสมแล้วที่เป็นพรรคคนรุ่นใหม่ ถ้ายุบทุกสี่ปีพรรคจะเป็นอมตะมีคนอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีตลอดไม่แก่ไม่เฒ่า ที่ผ่านมาบางคนไม่เคยเลือกทั้งอนาคตใหม่และก้าวไกลแต่จากนี้ไปไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในชื่ออะไรก็ตาม คนไทยบางคนจำนวนมากก็จะเลือกโดยไม่สนว่าเขาจะส่งใครขอเพียงคุณเคยลุกขึ้นยืนกับอนาคตใหม่เดินต่อมากับก้าวไกล และแม้จะมีคนผลักให้ล้มก็จะลุกขึ้นก้าวต่อไปให้ไกลมากขึ้น บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้คิดกันได้แค่นี้หรือไม่ต้องถามหาคุณธรรมจริยธรรมใดๆ บ้านเมืองนี้ต้องถอยหลังและถดถอยต่อไปหาความเจริญได้ยาก ย่ำโคลนย่ำอยู่กับที่แน่นอนแล้วคนดีที่ไหนจะอยากเข้ามาทำงานเพื่อประเทศได้เล่าในเมื่อปล่อยคนดีไป